สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับครับ มาแล้ว ทีมงานช่างไฟนะครับ หลังจากที่ หัวหน้าเพิ่นมา สำรวจเมื่อตอน เช้านะครับ สำรวจจุดที่จะ ใส่ไฟนะครับ ว่าต้องใส่ ไฟแบบใด สวิตช์แบบใด ปลั๊กแบบใดนะครับ แล้วก็ จักจุดจักจุดนะครับ แล้วลูกพี่เพิ่นก็ไปเตรียมของนะครับ พร้อมกับ นำทีมงาน เพิ่นมา หน้างานนะครับ เพื่อที่จะมาใส่ไฟนะครับ นี่ ไปแล้วครับ ไล่จาก ด้านหลังนะครับ เดี๋ยวสิพาไปดูครับ พาไปชมนะครับ
ช่างไฟยังไม่มา
ใช่ เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับ ดี ดีดี มาเห็นดีดีพอดีเลย นี่ เพิ่นสิเล่นเด้ เพิ่นสิเข้าถ้ำก่อนเลยพี่น้อง ถ้าแม่น ถ้าถ้าไฟบ่ติดก็ โอ้ย ทางทีมงานนี่คือสิซอยบ่ได้คือสิหมดไฟแล้วล่ะเบิ่งทรงแล้ว
ช่วงสิหมด
คือสิคือสิแบตขีดแดงแล้วล่ะ
เหมือนผมก็สู
ขีดแดงก็สิขีดแดงก็สิเบิ่งก็สิสู้คือเก่า แหม
สู้ตายครับสู้ตาย
อ้า
อันนี้เอาดีกว่า
ครับ
แต่อย่าวุ่นวายนะ
มื้อเช้านี่คือจังไอ้ ย่างไปหม้องใดก็เห็น คือจังเป็นเป็นห้องหมด
นั่นน่ะเอาเอาไปให้เขาเหร
ย่างย่างไปหม้องใดก็เป็นห้องหมดนะแต่ว่าตอนนี้คือกันกับย่างบ่เห็นห้อยนะพี่น้องย่างบ่ออกห้อยประมาณนั้นนะ
ไปเร็ว
ย่างบ่ออกห้อยนะ
ไปก่อนเร็วไปไปให้เขามา
ไปเร็ว ไป นี่
อ่าสร้างเพิ่นสิ
ยางบ่ห้อยจะไหนผมแก่ไม่เขาอยู่นี่
ว่านะอ๋อที่บ่เห็นห้อยเพราะว่าไอ้กระสอบกระสอบมันทับห้อยไป
ครับผม
ก็เลยบ่เห็นห้อยนะครับ
แก้แก้พวกหามสงสารเพิ่น
อ๋ออยากให้เพิ่นย้ายบ่อยากให้เพิ่นย่างไกล
ครับผมมันไกลโพด
เห็นบ่พี่น้องคนละครึ่งทางเนี่ย สุดยอดแฮงครับ
ผมเห็นแบบว่า
เนี่ย
หมู
จ้างจ้างสามร้อยเฮ็ดแปดร้อยนะครับ
เออ
นี่ไปช่วยแอบ ก็ไปยิ่งลงนะ
ทีมงานคุณภาพครับ
ผมแก่เพิ่นไปน้ำ
ในในในใจนี่เพราะอยากเอาบักจกซีดขึ้นไปเลยเลยเนาะ
ที่เรื่องนะครับ มันทำมามันก็มันก็แม่น
ถ้าแม่นถ้าแม่นเอาบักจกซีดขึ้นรถเลยนี่ซีดขึ้นแล้วนี่ปานนี้นี่
ที่เพิ่นที่เพิ่นเลยครับ
มันใกล้โพดนะรถจอดใกล้โพดเพราะว่ามันซีดบ่ฮอดนะครับ
ครับผม
บ่อยากให้เพิ่นเนี่ยบ่อยากให้เพิ่นยกเพิ่นสิเมื่อย เนี่ยแน่นอนครับ
เดี๋ยวนอนเลยนะ
แน่นอนแห่งคุณภาพ ทีมงาน
ใจสู้ครับใจสู้
ใจสู้ครับถึงแม้ว่า
ใจใจสู้แต่ว่าร่างกายอ่อนอยู่แต่ว่าใจสู้
ไอ ตอนถือกล่องมานี่ เฮาสิบ่ค่อยเห็นหยังดอกพี่น้อง แต่ว่าถ้าคลิปจบปุ๊บนี่เพิ่นสิไอ้คือกันกับเพิ่นสิสั่นอยู่นะ <laughs>
บอกไป บอกไป
เว้านัวหัวม่วน เอฟ ซี ว่าทีมงานทีมงานนี่นี่จังแม่นเว้านัวหัวม่วนกันโพดว่าซั่น <laughs>
แต่เนี่ยมันเมื่อยหรอก
ไปไปขึ้นพุ่นบ้านบ้านอื่นบ่ฮู้ได้พี่น้องว่าเพิ่นเพิ่นเป็นจังไดแต่มาขึ้นพุ่นบ้านนี่ม่วนอย่างเดียวครับ <laughs> บ่ว่าสิขึ้นพุ่นบ่ว่าสิขึ้นหยังล่ะม่วนอย่างเดียวมานี่นะ
เป็นจังไดเนาะ
จักเป็นจังได
เออผมก็บ่คือจ้า เราเป็นตัวข้ามค่อยลงมาแล้ว
นี่ วันนี้เพิ่นจะมาติดไฟ ห้องเก็บของก่อนนะครับ เข้าภายในห้องเก็บของก่อนเลย แล้วจึงค่อยมาไล่ ไปเรื่อยๆนะครับทีละจุดทีละจุดนะครับอาจสิเห็น สร้างไฟเข้าบ้านนี่ประมาณ สามสี่ มื้อนะครับ นี่ทีมงานช่างไฟนะครับวันนี้เข้ามา เนี่ยเหลือหน่อยๆพี่น้อง ฝุ่นบ้านนี่ก็สิหนักแน่นะครับเพราะมันบ่มีแกบ
นะครับ
ฝุ่นคอกอื่นอาจสิอาจสิบ่ค่อยหนักปานใดเพราะแกบหลายนะครับ แต่ฝุ่นคอกนี้นี่บ่มีแกบครับ
ซ้ำหินเลยครับคือหิน ซ้ำผมแก้หินเลย
ซ้ำลากลากขี้ดิน
นี่นี่ซ้ำหินเลย
ลากขี้ดินลากขี้ดินเหนียวพุ่นแล้ว
ครับผม สดสดเลย
เศร้าหัวเหรอบ่เดี๋ยวนี้เศร้าหัวเหรอบ่
เอาเลี้ยว
เมื่อยเหรอแม่นบ่
บ่ได้เซา
ยังหัวแต่อยู่
ไฟอยู่พี่ครับ ไฟอยู่พี่
หัวใดมัน
บ่ได้เซาแต่ว่าถ้าแม่นไอ้โทรศัพท์แบตโทรศัพท์เฮาก็แบตขีดแดงอ่ะ
โอ้ยบอกไป บอกไป
แบตขึ้นขีดแดงอ่ะตอนนี้นะ
บ่มีดอก เอาเอง
แบนเริ่มสิเบิดแล้ว
มันก็ส่งนั่นอยู่แต่มันบ่เบิด
ไอ้ถ้าแม่นถ้าแม่นเป็นเน็ตก็หมุนติ้วๆนะ
เติมเน็ตพอดีบ่
เน็ตเน็ตสิหมดละ
บ่ครับเน็ตราคาถูก
หมุนติ้วติ้วอยู่จั่งซั้นติ
กันมวยก็โยกหาเนี่ยพี่เลี้ยงครับ
โอ้ยบ่แนมเด้อ
เออ แต่มวยก็งวกแนมมุมเรื่อย
ว้าว
งวกแนม
เออลองจะได้คือเบิดละครับมันคำมาว่าไหนมันคือเบิดเอ้าสิหามน้ำกันบ่เท่านี้เอ้า
พูดแล้วเราก็สิหามซอยครับ
บ่แม่
เออ
แล้วเริ่มเมดแล้วครับ
บ่ว่าจะสิดึงไปให้
เออ
สงสารผู้หามน่ะนะมันไกล
เริ่มบ่ออกห้อยแล้ว
เออ
เริ่มบ่มีแห้งขุดแล้ว
เริ่มมีแห้งแล้ว
โอ้ยมีอยู่ ออกไป ออกไปออกไป
โอ้ยอย่าเว้าออกคลิปติล่ะ เออคลิปคลิปจบค่อยเว้า
เอฟซีว่า พวกคนฝุ่นคือบอกเป็นตะหัวแต่
เว้านัวหัวม่วนดีขนาดเนาะ
ทีมงานทีมงานนุกหนาน
ทีมงานนู่น
ผมแก่เพิ่นผมสงสารเพิ่น เออสงสารผู้หามนะเพิ่นคือลอยๆมาซะ
เออ
ทั้งขุดทั้งแก่
คือจังเพิ่นคือจังเพิ่นย่างมาเอาซ่าแท้ว่าซั่นบ่
ยางสาแห้งครับ ทำตัวไหนผมแน่มือขามันปกไปแล้ว
เออคือจังขุดเต็มกระสอบก็จิบ่จะบ่บ่ทันมาอยู่จังใดเนี่ย
เออเพิ่นบอกผมใส่ผมจะแก่ไป คนสาแห้งเลยแต่เศร้าไว้อยู่ครับ เอาหาโมงลงมาไปขาบ่เดินไปเลย
แบตเริ่มเบิด
แต่เช้านี่ขุดนำก็บ่ทันมายืนท่าแล้ว
เออ เออถาวเลยบัดนี้คำมาขาบ่ไป
บัดค่ำมาคือจังไสล่ะบ่มาจักเทื่อ
อืมผมถามเนี่ย
จนได้ลากไปส่ง
ผมกระลากให้ตัว
โอ้ยก็มั่วยกหาอยู่
จักว่าไฟมืดนะครับนี่ผมโมโหเลยนี่ ว่าไฟมืด
บัวอยู่
จักว่าผมจักว่าเขาหลงมืด โอ้ ตายตาย
เนี่ย
ทีเดียวแสดงเป็นประการแล้ว
อยากเลี้ยวอยู่ว่าว่าอยากเลี้ยว
โอเคครับขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง
ยังว่าอยากอยู่นี่
ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ ฝากเบิ่งโฆษณาครับ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ